โอ้โหแพ้ได้ที่สี่พันสิ
ออก
ตัวมาแล้วจ้า
เอาละครับท่านผู้ชมโอ้โหดูที่จังหวะครับโอ้โห เจ้าคำผานครับ มาแล้วครับโอ้โหน้องๆครับโอ้โหดูครับจังหวะคู่นี้โอ้ชนไม่พอครับโอ้โหนี่รางวัลจังหวะอยู่รางวัลที่สามสี่รางวัลต่างกันเป็นเกือบหนึ่งพันบาทตอนนี้เอาแล้วครับโอ้ยเข้ามาใส่ไปแล้วโอ้กินสุดๆแล้วครับท่านผู้ชม
รอบที่สามในการชิงอันดับที่สามในสนามของเราในแห่งนี้เป็นสนามที่สามของอภาคอีสานตอนบนมาดูซิว่าใครจะไปใครจะอยู่ ระหว่างน้องมีนเจอกับคำผานไอ้หนุ่มหน้ามนต์คนไม่ยอมคนในนามของคำผานชื่อหน้าโตแต่ว่าโตน่าน่ารักในนามของคำผานคำผานก็มีว่าใครจะไปใครจะอยู่เอาละว่าตอนนี้เริ่มเตรียมแรงแซง
เอาละครับท่านผู้ชมดูดีครับโอ้ตีว่าโอ้โหเป็นเป็นเป็นตอนนี้กดเรียกตอนนี้ขายจะดีอยู่กดเข้ามากดหน้ากดหลังกดซ้ายกดขวากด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 
โอ้ละเด้อ น้อง
เอามามา
อา